สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม JACKKIY นะฮะ และในวันนี้นะครับผมนั้นอยากจะมาพูดสิ่งสิ่งหนึ่งทำให้ทุกคนนั้นได้รับชมคลิปของผมรักพ่อในฉบับซีรีส์เจมส์047 ให้เข้าใจและรู้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นั่นก็คือในผมรักพ่อเจมส์047 นั้นเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเจมส์047 ก็คือมาจากมิติหนึ่งต้องบอกเลยก่อนเลยนะครับว่าการที่ทำคลิปแนวนี้เนี่ยผมก็ยอมรับตามตรงนะครับว่าผมไปดูหนังส่วนอื่นมาแล้วก็เอามาดัดแปลง แล้วก็คิดบทขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆนะครับออกแบบมันออกมานะครับให้มันเป็นผมรักพ่อให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือยังมีความเป็นกลิ่นอายของผมรักพ่ออยู่เลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าเนื้อหาบางส่วนนะครับอาจจะแบบว่าเชื่อมโยงไปทางอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ เพื่อให้ทุกคนนั้นสนุกและก็อินไปกับมัน ทีนี้เนี่ยในผมรักพ่อเจมส์047 เนี่ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะก็คือเนื้อเรื่องหลักๆครับก็คือตัวละครที่ชื่อว่าเจมส์47นะครับผมจะเรียกว่าเจมส์47แล้วกันครับตัวละครเจมส์47เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาง่ายๆว่ามาจากมิติอื่นนะครับส่วนตัวละครที่เราเห็นใน EP พวกมีมพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผมรักพ่อทั่วไปนะครับที่ทุกคนเห็นกันผ่านๆตาแล้วก็ดูกันชอบกันมากๆเลย นั่นก็คือตัวปัจจุบันนะครับส่วนตัว 047 นะครับหรือตัว 47 เนี่ยผมขอเรียกว่า 47 นะครับส่วนตัว 47 เนี่ยเป็นตัวที่เรียกง่ายว่ามาจากมิติอื่นนะครับซึ่งเขามาแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างในซีรีส์ Dark นะครับก็ซีรีส์ Dark ที่ผมได้ทำออกไปนะครับภาคเจมส์047 เนี่ยของซีรีส์เนี่ยก็คือมันเป็นเนื้อหาเฉพาะของ 047 เลยนะครับของเจมส์47 เท่านั้นเลยโดยเฉพาะเลยว่าเพราะอะไรกันทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เพราะอะไรกันทำไมเขาถึงมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าแล้วก็เก่งขนาดนั้นนะครับก็จะเป็นภาคที่ทำให้ทุกคนนั้นได้รู้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากภาค Dark นะครับถ้าทุกคนติดตามอยู่เนี่ยทุกคนจะรู้ดีเลย ถ้าคนที่แบบว่าชอบรักพ่อจริงๆ แล้วก็ดูรักพ่อแบบว่าเป็นชีวิตจิตใจที่ผมทำให้เลย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมมีความรู้สึกประทับใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยดูแล้ว enjoy กับมัน แล้วก็ช่วยกันคิดวิเคราะห์พูดถึงทฤษฎีนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆ นานา ผมบอกตามตรงนะครับผมชอบมากๆ ผมชอบสุดๆเลยคือแบบมันชอบมากที่ทุกคนช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์อะไรประมาณนี้แล้วก็เดากันไปเดากันมาอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้ว่าพวกคุณนะว่าพวกคุณจะเดาผิดหรืออะไรเงี้ยคือแบบผมเห็นแค่พวกคุณอะเริ่มเดาเริ่มแบบว่าพูดในความคิดเห็นของตัวเองที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมีไฟในการทำคลิปมากๆ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆนะครับจากการที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็วิเคราะห์อะไรต่างๆ นานามานะครับ EP นี้มันมากเดือดมากตัวละครนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่คนก็จะชอบพูดกันแนวนี้มากกว่านะครับคิดวิเคราะห์แล้วก็ช่วยกันพูดถึงทฤษฎีอะไรเนี่ยจะมีน้อยนะครับแต่ก็มีบ้างอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันคิดมากๆนะผมชอบมากๆเลยนะครับโอเคเข้าเนื้อหา คอลัมน์ที่ผมคิดเอาไว้หรือว่าแผนที่ผมคิดเอาไว้สำหรับซีรีส์ 47 นะครับซีรีส์เจมส์47 นะครับก็หลักๆเลยก็อาจจะเป็นการ spoil นะครับก็จะ spoil ให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ก็พวกคุณก็ไปเดากันเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับหลังจากที่ผมทำไป EP 1ถึง4ตอนนี้ผมแยก playlist ไว้ให้แล้วนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นไม่งงนะครับเพื่อที่จะได้ดูในซีรีส์นี้โดยเฉพาะเลยเจาะจงเลยนะครับก็ EP ที่เราจะทำต่อไปนี้ EP 5เนี่ย spoil ขอ spoil แล้วกันนะครับ EP 5เนี่ยมันจะเป็น EP เกี่ยวกับที่ว่าเราเนี่ยจะให้ตัวปัจจุบันเนี่ยของเจมตัวปัจจุบันเนี่ยไปลอดแล่นนะครับไปช่วยตัว47นะแต่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็เดากันอีกทีนะครับก็อย่างที่ภาคตอนที่4เนี่ย EP ที่4เนี่ยคุณจะเห็นว่าตัวละครเจคนะครับตัวละครที่ใส่เสื้อดำเนี่ยเขาได้พูดเอาไว้ใน EP 4นะครับว่าที่เขามาเอาตัวเจม47กลับไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาจะเอาไปทดลองแล้วเขาก็จะเอาไปทำนู่นทำนั่นทำนี่เยอะแยะไปหมดนะครับเพราะคุณก็ลองเดากันเอาเองนะครับว่าทำไมเขาถึงอยากได้เจม47ไปนักหนาทำไมเขาไม่เอาตัวเจมปัจจุบันไปล่ะในเมื่อเจมปัจจุบันก็เอาไปได้เช่นเดียวกัน EP 3นะครับถ้า EP 3ของซีรีส์เจม47นะครับเจคได้พูดเอาไว้นะครับว่า เราไม่สามารถเอาคนหรือว่าทำร้ายคนในมิติอื่นได้ก็คือห้ามยุ่งกับมิติอื่นเท่านั้นนะครับห้ามยุ่งเด็ดขาดมันผิดกฎนะครับถ้าทำไปปุ๊บจะโดนกฎหมายต่างๆนานาเขาก็เลยไม่ทำเขามาที่นี่เพื่อที่จะเอาเจมนะครับในมิติของเขากลับไปเพื่อที่จะเอาไปทดลองแล้วก็ไปทำอะไรต่างๆนานาแต่ว่าเจม47ก็อย่างที่เราเห็นนะครับด้วยความที่ว่าเป็นเจมนะครับดื้อดื้อดึงแล้วก็มึนมึนมากๆนะครับนิสัยของตัวละครในผมรักพ่อนะครับมาจากชีวิตจริงของผมทั้งนั้นสำหรับซีรีส์47นะครับแผนที่ผมวางเอาไว้ก็คือตั้งแต่ต้นยันจบเลยต้นเรื่องเนี่ยต้นเนื้อหาเนี่ยก็คือจะทำประมาณว่าเปิดเผยก่อนว่าตัวละครนี้ทำไมถึงต้องโดนทำร้ายนะครับแล้วก็ทำไมถึงมีอุปกรณ์ขั้นสุดยอดขนาดนั้นแล้วทำไมถึงต้องโดนตัวกลับไปแล้วก็มาลากตัวกลับไปได้แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาแย่งชิงของอะไรอีกนะครับตาม EP 1ถึง EP 5นะครับ EP 6 ต่อไปก็จะอาจจะเป็นแนวแบบว่าไปช่วยอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับเราไปช่วยตัวละครตัวอื่นแล้วก็หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับก็อาจจะจบด้วย happy ending หรืออาจจะจบด้วยความโศกเศร้านะครับก็ลองไปเดากันดูนะครับผมต้องบอกเกริ่นๆไว้ก่อนนะนี่เป็นตัวผมนะนี่คือความคิดของผมนะผมเป็นคนหนึ่งชอบทำพวกไอ้ผมรักพ่อแล้วก็ซีรีส์ผมรักพ่อหรือแบบว่าหนองแวง Battle อะไรอย่างเงี้ยผมมักจะทำให้มันฉีกตลอดก็คือทุกคนน่ะพูดถึงทฤษฎีนี้มาปุ๊บแต่ผมอ่ะฉีกไปอีกแบบนึงก็คือทุกคนคิดว่าจะจบอย่าง happy ending แต่อันที่จริงมันจบได้แบบ dark มากๆหรืออาจจะจบแบบหรือคิดว่าจะจบแบบ dark แต่กลับเป็น happy ending อ่ะมันอาจจะสลับกันไปครับย้อนแย้งอะไรประมาณนี้อ่ะผมจะเป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนั้นถ้าเป็นไปตามที่หลายคนเดาหรือว่าคิดกันเอาไว้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าทุกคนเดากันออกอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่สนุกใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้สนุกนั่นก็คือฉีกกฎเกณฑ์ทุกอย่างออกไปนะครับซึ่งในผมรักพ่อผมก็จะทำแบบนั้นหลายคนบอกว่าทำไมผมถึงคิดได้ขนาดนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมผมมากๆนะครับว่าพี่คิดได้ไงเนี่ยทำได้ขนาดนี้เลยแล้วทำไมผมแบบมีหนังเรื่องไหนชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าแบบว่าชอบอะไรชอบหนังอะไรแบบว่าที่แบบเอาพล็อตหนังพวกนั้นมาลองใช้กับคอนเทนต์ของพี่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมบอกตรงนะครับว่าผมมีจริงๆนะครับผมเป็นแฟนนะครับเป็นแฟนไม่ใช่แฟนตัวยงไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะครับแต่เป็นแฟนที่ชอบดูหนังมาเวลนะครับชอบหนังมาเวลมากๆแล้วก็ดูอนิเมะแล้วก็ชอบที่ชอบสุดๆตอนนี้ที่ชอบมากๆเลยนะครับที่กำลังติดอยู่ทุกวันนี้ก็ Rick and Morty นะครับชอบ Rick and Morty มากๆนะครับทุกวันนี้ก็ดูอยู่ดูซ้ำนะครับดู ดูตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น6ซ้ำ3รอบแล้วครับตอนนี้ก็ดูแล้วก็มันมากๆนะชอบมากๆเลยก็เลยเอามาลองเอาพล็อตของพวกหนังที่เราดูมาอย่างเงี้ยมาดัดแปลงมาจัดแจงอะไรให้มันเป็นแนวพล็อตของเราบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อให้ทุกคนนั้นพอเดาออกแล้วก็ลองเล่นลองวิเคราะห์ลองแบบว่าพูดทฤษฎีกันมาบ้างนะครับสุดท้ายแล้วในเรื่องของผมรักพ่อนะครับซีรีส์เจมส์47เนี่ยจะมีตัวละครอื่นมาแจมไหมมีคนสงสัยมากครับว่าจะมีตัวละครแบบของภาค Dark เนี่ยมาแจมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า มีแน่นอนครับอย่าง EP ล่าสุด EP 5นะครับโผล่มาแล้วครับเจสัน1คนที่จริงอะผมคิดไว้ว่าผมจะไม่เอาเจสันเข้ามาด้วยแต่ที่ผมเอาเข้ามาเพราะว่า1เลยตัวละครเนี่ยมันควรจะมีบทบาทเยอะมากกว่านี้ไม่ควรจะมีแค่3ตัวไม่ควรมีแค่เจคไม่ควรมีแค่เจมปัจจุบันกับเจม47นะครับควรจะมีมากกว่านี้ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยทุกคนน่ะชอบเจสันมากๆใช่ไหมทุกคนชอบกันเปล่าถ้าชอบคอมเมนต์บอกผมด้วยมีหลายคนชอบเจสันมากๆกับดาร์กมากๆเลยนะครับผมก็เลยแบบว่า เอากลับมาเล่นหน่อยดีกว่าเอามาช่วยมันหน่อยดีกว่าผมก็เลยคิดพล็อตที่ว่าจะเอาเจสันกลับมาก็คิดเพียงแค่10นาทีครับ10นาทีจริงๆคิดแค่10นาทีปุ๊บผมรู้เลยว่าต้องทำยังไงให้เจสันออกมาเพราะว่าด้วยความที่ว่าผมวางพล็อตเรื่องไว้ตั้งแต่ภาค Dark แล้วนะครับมันก็เลยง่ายนะก็คือเอาง่ายๆว่า JACKKIY เจสันแล้วก็ดาร์กเนี่ยเป็นคนเดียวกันในร่างเดียวกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าคือจะออกมาตอนไหนประมาณยังไงนะครับประมาณนี้นะก็ที่เราเห็นที่ล่าสุดนะครับเจสันเนี่ยได้พูดกับเจมปัจจุบันแล้วว่าเขากับ JACKKIY สามารถสลับเปลี่ยนกันได้เรื่อยๆเลยแล้วเจสันเนี่ยก็ไม่ได้มีความแค้นกับเจมแล้วนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเจสันเนี่ยไม่ได้แค้นกับเจมอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ที่แค้นสุดๆเลยคือดาร์กนะครับและเจสันก็พูดกับเจมนะครับแปลว่าเนี่ยคือกูกับ JACKKIY สลับกันได้ก็จริงแต่ว่าไม่อยากให้ดาร์กออกมาเพราะว่าถ้าดาร์กออกมาเราก็รู้อยู่ครับว่าดาร์กไม่ชอบเจมนะครับไม่ชอบมากๆเกลียดเข้าเส้นเลือดเลยนะครับถ้าดาร์กออกมาเมื่อไหร่ก็ชิบหายวายวอดนะครับก็คือเดือดแน่นอนอะไรประมาณนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอยากให้ดาร์กออกมาอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะออกมาจริงๆไหมแต่ผมก็บอกไม่ได้นะครับว่าจะทำให้หรือเปล่าหรือทำให้ได้ไหมเพราะว่าหลายอย่างก็ต้องจัดเตรียมทุกอย่างต้องเขียนพล็อตต้องเขียนนู่นนั่นนี่ผมคิดเนื้อหาผมรักพ่อเนี่ยผมไม่ได้แบบว่า คิดในหัวคร่าวๆแล้วก็อัดแล้วก็ด้นสดผมต้องมีเขียนแล้วก็มีจดจำไว้บ้างอะไรประมาณนี้ผมเขียนสคริปต์ไว้ในโทรศัพท์แล้วผมก็อ่านอ่านอ่านแล้วผมก็แสดงด้นสดมีบ้างนะครับมีบ้างมีเยอะด้วยด้นสดเยอะด้วยเยอะกว่าเขียนสคริปต์อีกนะครับแต่ว่าคือไอ้จังหวะด้นสดอะมันเป็นจังหวะที่ผมมา feeling ของผมมันมาแล้วมันมาแบบอุ้ยมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ตัวละครที่ต้องพูดแบบนี้เท่านั้นเว้ยมันจะได้ make sense อะไรประมาณนี้ผมก็จะด้นเลยรีบเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ด้นสดแล้วก็พูดให้ไวๆอะไรประมาณนี้นี่ก็คือการทำผมรักพ่ออีกแบบนึงนะครับสำหรับตอนจบของ ซีรีส์เจมส์047เนี่ยผมคิดเอาไว้ว่าน่าจะมีถึงไม่ถึง8 EP นะน่าจะเอาประมาณเท่านี้พอหรือไม่ EP หน้าอาจจะเป็น EP สุดท้ายแล้วก็ได้นะครับอาจจะแบบเป็นตอนยาวๆถ้าใครอยากให้ทำเป็นตอนยาวๆแบบว่ายาวจะจัดเลยยาวแบบว่า10นาที20นาทีอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกผมได้ว่าอยากได้10นาทีหรือได้แบบเยอะๆเลยแบบว่าถ้าได้เวลาเยอะก็คือมันจะจบไวแต่ถ้าเอาเวลาน้อยก็จะไปต่อได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนชอบแบบไหนแต่ว่าผมก็ต้องวินิจฉัยและก็คิดอีกทีหนึ่งที่ วางพอร์ตไว้แน่เลยนะครับพวกคุณจะได้เห็นเจมส์47ในรูปแบบใหม่แน่นอนพวกคุณจะได้เห็นรูปแบบที่ว่าเขานั้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับส่วนเจมส์ปัจจุบันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับส่วนเจมส์47คือไปไกลเลยนะครับที่เราจะเห็นหลังจากจบซีรีส์เจมส์047นะครับก็จะเข้าสู่เนื้อหามีมนะครับมีมต่อส่วนซีรีส์ต่อๆไปก็จะอาจมาในอนาคตบางคนอาจจะชอบซีรีส์แห่งความรักหรือซีรีส์แบบว่านู่นนั่นนี่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ค่อยคิดอีกทีนึงเนาะก็นั่นแหละครับค่อยว่ากันนะสำหรับซีรีส์นี้เอาซีรีส์นี้ให้รอดก่อนนะครับซีรีส์อื่นค่อยว่ากันนะครับคิดเห็นกันยังไงฝากคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมรักพ่อในซีรีส์เจมส์047นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าคุณรู้สึกยังไงแล้วก็คิดเห็นกับเนื้อหายังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็รักน้อยๆแต่รักนานๆครับ